สายพันธุ์สุดท้ายที่เราเลือกในวันนี้คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาเลือกกิ่งพันธุ์ดีของหม่อนผลยาวนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นสายพันธุ์ฮิมาลายันแดงคุณผู้ชมครับเวลาสุกแล้วผลสีแดงๆยาวๆนะครับคุณผู้ชม ก็คือกิ่งนี้เลยคุณผู้ชมที่เหมาะที่จะทำเป็นต้นพันธุ์เป็นกิ่งพันธุ์คุณผู้ชมก็คือ เป็นตาเขาสวยมากเลยคุณผู้ชมครับระยะห่างของตาคือแบบโหสวยงามมากเลยคุณผู้ชม อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮิมาลายันแดงเวลาสุกแล้วสีแดงรสชาติ หอมหวานมากเลยคุณผู้ชมครับสวัสดีทักทาย FC เพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ ช่วงบ่ายวันนี้แจ๊คบ้านไร่ไชยคำพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไม้ให้จบคุณผู้ชมครับ ไม้ที่พูดถึงก็คือไม้ที่เราเคยทำไว้เสร็จแล้วขุดล้อมมาแล้วเลี้ยงบนกระถาง ให้ออกรากคุณผู้ชมครับให้ออกรากแล้วก็ออกยอดมาใหม่เพื่อที่จะให้ เราได้ทำการขั้นตอนต่อไปคุณผู้ชม วันนี้จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาทำต้นไม้ให้จบในขบวนการคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมไม้ที่จะต้องทำให้จบกระบวนการ ทุกขั้นตอนก็คือนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่อยู่ในกระถางก็คือต้นตอของหม่อนมัลเบอรี่นั่นเองคุณผู้ชม หม่อนมัลเบอรี่ ที่ อยู่ในกระถางตรงนี้คุณผู้ชม จำได้ไหมครับว่าเคยลงคลิปให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมแล้วครับว่าเป็นหม่อนที่ ขุดมาจากพื้นดินแล้วก็นำมาเตรียมไว้เพื่อจะเสียบยอดใหม่เปลี่ยนยอดใหม่บนกระถางคุณผู้ชมครับ ต้นตอที่เพื่อนๆคุณผู้ชมเห็นตอนนี้คือเป็นต้นตอของหม่อนไทยบ้านเราคุณผู้ชมสายพันธุ์บุรีรัมย์60นะฮะคุณผู้ชม หม่อน ไทยบ้านเราคือบุรีรัมย์60คือตอนนี้เขาแทงยอดอ่อนมาให้เราเห็นแล้วก็แทงยอดแทงใบมาให้เราเห็นเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนั่นก็แสดงว่า ระบบรากของเขาคือเจริญ เดินดีแล้วเจริญงอกงามดีแล้วเดินดีแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเหมาะที่จะทำการเสียบยอดเปลี่ยนยอดใหม่เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งไว้ประมาณ 3-4 กิ่งคุณผู้ชมครับมุมนี้ก็เพื่อนๆคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าแต่ละกิ่งที่ตัดแต่งไว้ก็คือออกยอดมาดีมากเลยคุณผู้ชม แสดงว่าระบบรากของต้นตอหม่อนนี้คือ ออกรากมาฟูๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเหมาะมากที่เราจะต้องนำสายพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่สายพันธุ์เดิมของเขาคือมาเสียบยอดไว้บนต้นตอบนกิ่งต้นตอที่เราเห็นตรงนี้คุณผู้ชมประมาณ4กิ่งนะฮะคุณผู้ชม1 2 3 4ก็คือ4สายพันธุ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาพันธุ์หม่อนสายพันธุ์ยาวๆคุณผู้ชมครับ มาเปลี่ยนยอดมาเสียบยอดไว้บนต้นตอเรา เตรียมไว้ตรงนี้ให้ได้4สายพันธุ์คุณผู้ชมครับ ในวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปตามหา ที่สมบูรณ์ดีมาเสียบยอดไว้บนตอของหม่อนบุรีรัมย์60นี้ฮะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือหนึ่งในกิ่งพันธุ์หม่อนผลยาวคุณผู้ชมเป็นกิ่งพันธุ์ของสายพันธุ์ไวท์ดากอนก็คือมีขนาดความยาวกว่า5นิ้วครึ่งคุณผู้ชมครับพันธุ์ที่เราได้มานี้คือเราไปต้นต่อต้นพันธุ์ของเราที่อยู่ในหมู่บ้านมาคุณผู้ชมและนี่คือเขาพร้อมแล้วที่จะทำการเปลี่ยนยอดเนื่องจากว่าคือตาของหม่อนมัลเบอรี่คุณผู้ชมครับตาปูดสวยมากเลยคุณผู้ชมครับตาพร้อมที่จะออกลูกแล้วก็ออกยอดใหม่ให้เราเห็นแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปตามหา อีก3สายพันธุ์ที่เราจะต้องนำมาเสียบยอดไว้บนต้นตอ บุรีรัมย์60ในกระถางวันนี้คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับหม่อนผลยาวที่เราจะนำกิ่งพันธุ์ หม่อนไปเสียบยอดไว้บนต้นตอบุรีรัมย์60ก็คือสายพันธุ์นี้คุณผู้ชมครับต้นนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็คือเป็นสายพันธุ์ไต้หวันแม่ช่อคุณผู้ชมครับไต้หวันแม่ช่อหมายถึง หม่อนผลยาวที่มีติดลูกติดผลดกนั่นเองคุณผู้ชมก็คือฉายาของเขาคือลูกดกนะฮะคุณผู้ชม หรือเราเรียกว่าไต้หวันแม่ช่อซึ่งมีขนาดความยาวมากกว่า12เซนติเมตรนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะคัดกิ่งที่สมบูรณ์นำไป เสียบยอดไว้บนต้นตอหม่อนบุรีรัมย์60เป็นหม่อนผลยาวสายพันธุ์ที่2นะฮะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสายพันธุ์หม่อนผลยาว สายพันธุ์ที่3ที่เราจะนำไปวันนี้ก็คือต้นนี้นะคุณผู้ชมครับเป็นสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่คุณผู้ชมครับซึ่งมีรสชาติมีกลิ่นคล้ายกับสตรอเบอรี่คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมองหากิ่งใหญ่ๆที่แบบว่านำไปเสียบยอดไว้บนต้นตอ ของหม่อน บุรีรัมย์60เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับเป็นลำดับที่3หม่อนผลยาวนะครับคุณผู้ชม สายพันธุ์สุดท้ายที่เราเลือกในวันนี้คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาเลือกกิ่งพันธุ์ดีของหม่อนผลยาวนะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นสายพันธุ์ฮิมาลายันแดงคุณผู้ชมครับเวลาสุกแล้วผลสีแดงๆยาวๆนะครับคุณผู้ชม ก็คือกิ่งนี้เลยคุณผู้ชมที่เหมาะที่จะทำเป็นต้นพันธุ์เป็นกิ่งพันธุ์คุณผู้ชมก็คือ เป็นตาเขาสวยมากเลยคุณผู้ชมครับระยะห่างของตาคือแบบโหสวยงามมากเลยคุณผู้ชม อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮิมาลายันแดงเวลาสุกแล้วสีแดงรสชาติ หอมหวานมากเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเวลาเขาออกลูกออกผลมานะฮะคุณผู้ชม หม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์ ฮิมาลายันแดงเดี๋ยววันนี้เป็นเนี่ยเป็นกิ่งพันธุ์ที่4อยู่ที่จะอยู่บนตอของ บุรีรัมย์60หม่อนแฟนซีของเราวันนี้คุณผู้ชมครับ เบื้องต้นก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนยอดนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องตัด ยอดของหม่อน บนต้นตอนี้ทิ้งออกไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ยอดของหม่อนสามารถที่จะนำไปทำอาหารได้นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการไปต้มทำเป็น ชาใบหม่อนก็ได้นะคุณผู้ชมยอดสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็หรือไม่ก็ถ้ามีเยอะก็คือไปผัดน้ำมันหอยก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นอาหารชั้นยอดเลยนะฮะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นทำชาใบหม่อนหรือไม่ก็เป็นผัดน้ำมันหอยอะไรเงี้ยฮะคุณผู้ชมครับหรือไม่ก็ลวกจิ้มน้ำพริกอะไรเงี้ยเนาะก็สามารถที่จะนำยอดอ่อนๆของหม่อนตัวนี้คือไป ทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากเลยคุณผู้ชมครับ เพราะว่ายังไงเราต้อง ตัดทิ้งอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะนำการเปลี่ยนยอดนะฮะคุณผู้ชม ให้กลายเป็นหม่อนแฟนซีนะฮะคุณผู้ชม4สายพันธุ์อยู่บนต้นตอเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมครับ จากที่เราได้ทำการ ลิดยอดของ ต้นตอบุรีรัมย์60ออกไปก็ทำการ เสียบยอดฝากยอดไว้บนกิ่งตอของบุรีรัมย์60ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะมองเห็นแท็ก ป้ายแท็กที่ปลิวไสวอยู่ตรงนี้ก็คือ4สายพันธุ์นะฮะคุณผู้ชมครับ4สายพันธุ์ที่อยู่บนต้นตอ หม่อนบุรีรัมย์60นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็คือปล่อยตอนนี้คือเราต้อง เร่งให้ปุ๋ยให้น้ำเขาสม่ำเสมอแล้วก็ให้เขาออกยอดมาใหม่นะฮะคุณผู้ชม แต่ละสายพันธุ์นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นหม่อนผลยาวทั้งนั้นเลยฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหม่อนสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะฮะคุณผู้ชมมีกลิ่น เป็นสตรอเบอรี่นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ เป็นหม่อนไต้หวันแม่ช่อนะฮะคุณผู้ชมด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไปสายพันธุ์ หม่อนผลยาวฮิมาลายันแดงนะเวลาสุกแล้วสีแดงมีรสชาติหวานหอมนะฮะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็คือด้านนู้นก็เป็นไวท์ดราก้อนหม่อนผลยาว ที่มีความยาวสูงสุดของ ตระกูลหม่อนนะฮะคุณผู้ชมก็คือความยาว5 นิ้วครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะใช้เวลาสักกี่วันจะออกยอดใหม่แทงยอดใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามไปพร้อมๆกันนะฮะคุณผู้ชมครับ เหมาะมากเลยครับคุณผู้ชมที่สำหรับคนที่บอกว่าไม่มีพื้นที่ปลูกหม่อนอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมก็คือใช้ปลูกหม่อนเพียงต้นตอเดียวก็คือได้ หม่อนแฟนซีอยู่บนต้นตอ จำนวน4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นการที่ เรามานำมาสร้างนวัตกรรมใหม่ได้หมายถึงว่า1ต้นก็คือมีอยู่4สายพันธุ์นั่นเองคุณผู้ชมหม่อนมัลเบอรี่แฟนซีนะฮะคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆคุณผู้ชม FC ครับหลังจากที่เราพันธุ์ดีไปเสียบยอดบนต้นตอหม่อนบุรีรัมย์60ของเราแล้วคุณผู้ชม เห็นไหมครับก็คือกิ่งเขาใหญ่มากเลยคุณผู้ชมครับกิ่งใหญ่ไม่สามารถที่จะนำไปเป็นยอดพันธุ์แล้วก็เสียบอยู่บนต้นตอหม่อนบุรีรัมย์60ได้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าคือกิ่งเขาใหญ่มากกว่าต้นตอคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องเฉือนเอาเฉพาะตาคุณผู้ชมครับเฉือนเอาตาของหม่อนนะฮะหม่อนเนี่ยคือเฉือนเอาตาทั้งหมดเลยเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมหม่อนเฉือนเอาตาหม่อนมาทำอะไรเอ่ยมาขยายพันธุ์ด้วยการ ด้วยการติดตามหม่อนคือติดตามไว้บนต้นตอพันธุ์ไทยของเราที่เราเตรียมไว้แล้วก็เตรียมไว้อยู่ในถุงดำคุณผู้ชมครับเตรียมไว้อยู่ในถุงดำที่เราเลี้ยงอยู่ในถุงดำแล้วก็ออกรากมาเยอะแล้ว พร้อมแล้วที่จะทำการเป็นต้นตอให้กับหม่อนพันธุ์ดีก็คือ เราก็เลยนำตาของหม่อนคุณผู้ชม มาแปะไว้ที่ต้นตอพันธุ์ไทยของเราตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับเห็นไหมว่าต้นตอพันธุ์นี้อย่าลืมนะครับว่าต้นตอพันธุ์นี้คืออยู่บนถุงดำนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็เนื่องจากว่าคือตาของเขาอยู่บนกิ่งตรงนี้ เขาตาเขาใหญ่แล้วก็กิ่งใหญ่ เราไม่สามารถที่จะนำไปเสียบยอดอยู่บนต้นตอพันธุ์ไทยคือหม่อนบุรีรัมย์60ได้ อย่างที่บอกคุณผู้ชม เราก็เลยต้องนำมาแปะไว้ที่ต้นตอพันธุ์ไทยตรงนี้อยู่บนถุงดำนะฮะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็วันนี้ก็คือแบบทำได้หลายถุงมากเลย แต่ว่าคือแบบอุปกรณ์ของเราหมดเลยคุณผู้ชม อุปกรณ์ของเราคือเนี่ยเทปพันกิ่งไม้คุณผู้ชมที่เราทำอยู่ที่เราใช้อยู่ประจำทุกวันคุณผู้ชมครับก็คือแบบนี้ใช้อยู่เรื่อยๆเนาะจนเกลี้ยงเลย อันนี้คือม้วนสุดท้ายแล้วหมดแล้ว วันนี้ก็เลยจะต้องสั่งซื้อที่ไหนคุณผู้ชม สั่งซื้อที่ใต้ลิงก์วิดีโอของเราเองนี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเทปพันกิ่งไม้คุณผู้ชมครับที่เราต้องใช้อยู่ประจำเลยคุณผู้ชมเพราะนั้นเราคือ ใช้ด้วยแล้วก็ขายด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมคือลงไปคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับคุณผู้ชมว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จำหน่ายใน คลิปวิดีโอนี้ใต้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ลิงก์นะฮะคุณผู้ชมครับวางลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ในตะกร้า ลงไปศึกษาเรียนรู้ได้เลยคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเทปพันกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกนะฮะก็คือวางลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จากที่เราบางกิ่งก็คืออยู่บนถุงดำเราจะย้ายจากถุงดำมาลงกระถางแบบนี้คุณผู้ชม เพราะนั้นแล้วกระถางก็คืออยู่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้คุณผู้ชมครับอยู่ในลิงก์วิดีโอนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถที่จะหาเลือกซื้อสินค้าของ Affiliate ของช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่ลิงก์วิดีโอใต้คลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นกระถางเอยเทปพันกิ่งเอยอะไรประมาณนี้แล้วก็ถุงพลาสติกเอยอะไรเงี้ยประมาณนี้เพราะว่าเราต้องใช้อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในสวนอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะนั้นแล้วฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมคลิกลิงก์เลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมพี่น้องชุมชนทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่ Super Chat Super Sticker และ Super Thanks ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะฮะคุณผู้ชมครับและนอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะ ติดตามดูคลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำได้ที่ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ